หวยหาหวยหา
ใช่แมวป่ะเนี่ยแมวหรือเสือเนี่ย
มันเป็นพันธุ์เบงกอล
นะ คุณเป็นผู้สื่อข่าวแล้วคุณจะรู้ได้ไงอ่ะ
หนูเป็นทาสแมวค่ะ
เหรอ แม่แมวป่ะเนี่ย
ไม่น่าใช่แม่
ซื้อเขาอ่ะ นะเหมือนว่ามีเงินผมมีเงินเหลือเนี่ยพวกนี้มีเงินเหลือเขาอยากจะซื้อรถเขาก็ซื้อรถแบบเดียวกัน
ครับ
เออนี่เป็นสิ่งมีชีวิต นะเรายึดหมดนะครับ
ค่ะ อย่าลืมติดต่อมาเจ้าของนะ
ติดต่อมาเลยครับติดต่อมาเลยไปหรือจะให้ปศุสัตว์เป็นคนรับผิดชอบต่อไปได้
ค่ะ
นะฮะเพราะของกลางของพวกนี้มันมีมูลค่าไงถ้าไม่มีมูลค่าก็แล้วไปแต่มันมีมูลค่า เหมือนที่แล้วมาที่ผ่านมาอย่างฝูงวัวอย่างเงี้ย เราก็ยึดหมดยึดเสร็จแล้วก็ส่งปศุสัตว์
ค่ะ
ถ้าไม่ส่งปศุสัตว์เราก็ จำหน่ายทอดจำหน่ายเลย เพราะว่าลำพังทางตำรวจปปสเองก็ตามไม่มีปัญญาเลี้ยงนะฮะเลี้ยงไม่เป็น
ถ้าเจ้าของเขาติดต่อมา เจ้าของที่มีหมายจับติดต่อมา
ก็มาดิติดต่อมาเลยติดต่อเจ้าของติดต่อมาเลยครับ เป็นห่วงแมวติดต่อมาเลยนะ
แต่ว่าก็ต้องเป็นตามขั้นตอนเรื่องของการไปประมูลเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ตามขั้นตอนครับไปตามขั้นตอนแต่เบื้องต้นเราก็ต้องดูแลรักษานะไม่ใช่ปล่อยไว้ที่ว่างๆเดี๋ยวก็ นะเป็นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตเราก็ต้องดำเนินการให้เร็วที่สุดที่ทำได้แล้ว
หลายคนกังวลว่าตำรวจจะมีความรู้ในการ
ไม่ต้องกังวลครับตำรวจไม่รับตำรวจไม่เอามาดูเลี้ยงดูเองครับเดี๋ยวส่งปปสปปสก็ติดอย่างน้อยก็ติดต่อต้องติดต่อไป แมวนี่เลี้ยงต้องระวัง
ต้องส่งให้ปปสไปดำเนินการ
อย่างนี้เราต้องยึดไหมพี่
ยึดหมดครับยึดหมดเลยยึดหมด
ก็เดี๋ยวปปสดำเนินการตามระเบียบ
อันนี้มันน่าจะสกอตติชนะคะ ผสม
แพงไหม อะไรเนี่ย อ๋อ นี่หลายตังค์
อุ้มได้นะ